อัสสลามุอะลัยกุม เจอกันอีกครั้งนะครับ ในวิชาพละศึกษากับคุณครูอาบูคอลีซาเม ก่อนการเล่นกีฬาทุกครั้ง ให้นักเรียนบริหารร่างกายเพื่อการป้องกันการบาดเจ็บของร่างกายเรา วันนี้เราจะมาเรียนการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ ให้นักเรียนดูรูปที่หนึ่งนะครับ เดินไขว้เท้า นักเรียนดูรูปที่หนึ่งในรูป แล้วก็ไปฝึกนะครับ แล้วก็ข้อที่สองเดินถอยหลังนะครับ ให้นักเรียนดูรูป เดินถอยหลัง แล้วนักเรียนไปฝึกนะครับ แล้วก็ดูรูปที่สามวิ่งกระโดดเขย่งนะครับนักเรียนดูรูปวิธีการกระโดดเขย่งนะครับ วิ่งกระโดดเขย่ง แล้วก็ดูข้อที่สี่กระโจนนะครับนักเรียนดูในรูปแล้วก็ฝึกให้มีความชำนาญนะครับ เมื่อนักเรียนฝึกจากตัวอย่างสี่ตัวอย่างเมื่อกี้มีความพร้อมแล้วให้นักเรียนถ่ายคลิปส่งครูในห้องชั้นเรียนทั้งสี่ตัวอย่างเลยนะครับ โดยแต่งกายชุดพละและใส่รองเท้าให้เรียบร้อยด้วยครับสำหรับวันนี้ครูก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ